โอ้ยเอาล็อกอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้วันนี้จากครั้งนั้นใส่ชุดนักเรียนตอนนี้ใส่เป็นสายร็อกซะแล้ว
ร็อกน้องจุงจ๋าเป็นไงบ้างลูกมาออกรายการแล้วชีวิตหลังจากนั้นเป็นไงบ้างคะ
ครับผม ก็มีคนรู้จักขึ้นเยอะขึ้นครับ ไปเปิดหมวกแล้วก็ออกเล่นตามร้านอาหารครับ
ส่วนใหญ่ไปเปิดที่ไหนครับผม
แล้ว เออ
ก็จะเปิดที่ตลาดแถวบ้านครับ
อืม
อื ม
ที่ไปเปิดหมวกนี่เป็นเพราะอะไรลูกเพราะชอบเพราะอะไรคะ
ว่าจะได้เงินมาช่วยเหลือครอบครัวครับ
เกิด
พ่อเป็นเส้นเลือดในสมองตีบครับ ก็ตอนนั้นตอนดึกๆอยู่ที่พ่อพูดปากเบี้ยว ซีกซ้ายขยับไม่ได้เลยครับ แล้วก็พากันส่งโรงพยาบาล ก็อีกเหลืออีกห้านาทีเท่านั้น ไม่นั้นพ่อก็เส้นเลือดในสมองแตกครับ
อ๋อ
ตอนนี้พ่อก็ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ครับ พอหมอบอกว่ากลับมาก็กลับมาไม่เต็มร้อยครับ
ตอนนี้การหารายได้เข้าที่บ้าน เป็นความรับผิดชอบของหนูด้วยใช่ไหมคะลูก
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างที่ต้องทำสิ่งเหล่านี้
ไม่เหนื่อยครับ ก็ทำเพื่อพ่อครับ
อืม
น่ารักน่ารัก
นะ วันนี้จุงมาความฝันของจุงคืออะไรลูก
อยากได้ เงินเพื่อไปฉุกเฉินครับ ตอนที่ ยังไม่มีเงินมันยังไม่มีเงินใช้ในครอบครัวครับ
เหมือนเป็นเงินสำรอง
เป็นฉุกเฉิน
เงิน
ไว้
ครับ
สำรองรักษาคุณพ่อด้วยแ
อ่า
ครับ
ละใช้ภายในครอบครัวด้วย
ครับผม
อ้าวครับ
มาวันนี้คราวที่แล้วฝีมือของเขานี่
ถือว่าเก่งมากแล้ว
ที่สุดมากๆแล้ว
มหากาพย์เลยก็ว่าได้
มันยังจะไปขึ้นอีกได้ไหม อยากดูค่ะ
ครับ
เชิญครับ โอ้
ท่านคณะกรรมการใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งประทับใจจนเกินไป
ครับ
ยังมีมากกว่านี้
อืม
ระหว่างที่เขามาออก Super Ten ไปในรอบออดิชั่นเนี่ยเขาไปฝึกเพิ่มครับ เป็นกีตาร์
คลาสสิกครับ
อื
คลาสสิก
ม
แล้วน้องจุงอยากจะโชว์ความสามารถด้านนี้ให้ท่านคณะกรรมการได้ชมด้วย
ครับ
เอาเอาเอา
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ทีมงานครับขอกีตาร์คลาสสิกครับ
เฮ้ย
ฝึกเล่นนานไหมลูก
นานครับ
ประมาณ
สองถึงสามเดือนครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียกว่านานแล้วเลยฮะสองถึงสามเดือนเนี่ย
ฉันก็นึกว่าสองสามปี
สองสามเดือนอยากเห็นเหลือเกินว่าเด็กคนนี้สามารถทำให้เราว้าวได้หรือเปล่า
โอ้ย
โอ้โห ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้าหรือกีตาร์คลาสสิกเนี่ยยังไม่ใช่โชว์เด็ดของจุงในวันนี้ครับ
เหรอฮะ
โชว์เด็ดที่ว่านี้ไม่ได้โชว์คนเดียวครับ แต่ว่าจะมีแขกรับเชิญมาร่วมโชว์ด้วย
อืม
อืม
ถ้านึกถึงมือกีตาร์เทพของประเทศในเวลานี้เป็นใครไปไม่ได้ครับนอกจากพี่คนนี้ครับ พี่แมวจิรศักดิ์ครับ
โอ้ย
ว่าไงเพื่อน
อันนี้เพื่อนเลยเหรอ่ะรุ่นเดียวกันด้วย
รุ่นเดียวกัน
มวยถูกคู่แล้วฮะวันนี้แหละ
โอ้
ครับไม่อยากจะ
ย
อ่า
ไม่อยากจะคุยกับเด็กคนนี้เลย
ทำไม
ทำไมฮะ
กินอะไรเป็นอาหารลูก ทำไมเก่งอย่างนี้
กินกีตาร์เมื่อกี้เขาบอก
พี่ พี่แมวเล่นกีตาร์ตอนอายุเท่าไหร่
สิบสี่ครับ
สิบสี่เล่นอายุเท่าไหร่ลูก
เล่นตอนสี่ครับ
สี่ขวบ
โอ้
โอ้ห่างกันสิบปี
โอ้
ทุกท่านพร้อมไหมครับ
พร้อมมากครับผม
ถ้าพร้อมรอสักครู่ครับ
ครับ
โชว์นี้จะเกิดขึ้นหลังโฆษณาครับระหว่างนี้นะครับช่วยกันเชียร์น้องจุงของเรา เอส ยี่สิบสาม เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม ครับสักครู่เจอกันครับ ฝากลูกเก็บ ท่านผู้ชมครับนี่คือ Super Ten ในรอบ semi-final ครับตอนนี้เวทีของเราพร้อมแล้วและดนตรีของเราก็พร้อมแล้วขอเชิญพบกับการแสดงจากน้องจุงและพี่แมวในเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ
เลิกราครับ
โทษกับเขา เกินเลยไม่เคยได้คิด ปล่อยความใกล้ชิด ทำร้ายใจเราเรื่อยมา ลบความจริง ที่เราต่างมีปัญหา เย็นชา ดื้อต่อกัน จนมันยากเกินดูแล เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจไว้มา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน ขอให้เธอ ง ทิ้งกันไม่มีเยื่อใย ตัดใจให้จบ อย่าอยู่อย่าเป็นห่วงกัน ส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นาน อย่าทำสงสารแกดีให้ฉันตายใจ เจ็บปวดที่เราไว้ใจ ยอมทนเหนื่อยใจเรื่อยมา อยากจบปัญหาแล้วไปจากกัน เอ้าขอให้ทิ้งทิ้งกันไม่มีเยื่อใย ตัดใจให้จบอย่าอยู่อย่าเป็นห่วงกันส่วนฉันคนนี้ ก็คงเศร้าใจไม่นานอย่าทำสงสารแกล้งดีฉันตายใจ ตัวเธอคงพอใจ คงพอใจ คงพอใจ ความความเชื่อ ที่เลิกรา
พี่แมวและน้องจุงครับ โอ้โห โอ้ สุดจริงๆครับทั้งสามท่านครับเป็นยังไงครับโชว์นี้ครับ
คือจริงๆแล้วสองคนนี้ไม่เท่าไหร่ คุณกับคนข้างๆเนี่ย คุณนึกว่ามาดูคอนเสิร์ตนะครับผม
มันจริงๆครับ
งอรู้สึกว่า ทำไมชีวิตฉันช่างโชคดีอย่างนี้อ่ะ
อ่า
เหมือนแบบมีคนมาจ้างให้มาดูของดีๆอ่ะ
<laughs> ใช่หลายทีแล้วหลายทีแล้ว
แบบเออแล้วเราได้ดูแบบ ตำนานกับ อนาคตที่กำลังจะเป็นตำนานมาอยู่บนเวทีเดียวกันน่ะ
ครับ
เออมันดีงามมากแล้วจุงแบบไม่ได้มีความกลัวอะไรเลยอยู่ตรงนั้นน่ะมันครูบอกไม่ถูกนะว่ามันมันคืออะไรแต่มันเป็นภาวะที่เรานั่งอยู่เนี่ยแล้วเราอยากจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดไปเรื่อยๆอะค่ะมัน
ครับ
ครับ
มันดีมากในงานที่หนูกำลังทำอยู่นะลูก
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ทั้งสามท่านครับ เด็กคนนี้ความฝันของเขาในวันนี้ที่มา Super Ten ก็คือว่าอยากได้ทุนสักก้อนหนึ่งเป็นทุนตั้งต้นให้ครอบครัวเผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเนื่องจากว่าตอนนี้
ครับ
คุณพ่อยังไม่แข็งแรงสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสามท่าน เห็นว่าอย่างไรครับ
พวกเราทั้งสามคนเห็นว่าน้องจุงนั้น เก่งขึ้นค่ะ
เก่งขึ้นครับ
กลุ่มปตทมีทุนมอบให้กับครอบครัวของน้องจุง สามหมื่น บาทครับ ขอบคุณกลุ่มปตทมากครับขอบคุณครับ น้องจุงครับสิ่งที่จุงทำเนี่ยจุงทำสิ่งนั้นด้วยความรัก
ครับ
ทำด้วยความสุขเนี่ยมันทำให้เกิดพลังมหาศาลและทำให้ทุกคนในห้องนี้มีความสุขทุกๆคนเลย
ครับ
เหรียญ Super Ten นี้เป็นของจุงครับ
ขอบคุณมากครับ
จุงอยากจะบอกอะไรกับพี่แมวครับ
ก็ผมก็ครั้งหนึ่งในชีวิตก็เคยเป็นไอดอลพี่แมวครับ
เป็นไอดอลพี่แมวหรือพี่แมวเป็นไอดอล
พี่แมวเป็นไอดอลครับ
เอ้ยแต่เอาจริงๆนะเขาก็เป็นไอดอลผม
ครับ ซึ่งกันและกันใช่ไหมฮะ
คือ การเรียนรู้เนี่ยมันไม่จำเป็นว่าเด็กต้องเรียนจากผู้ใหญ่เสมอไป
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ก็เรียนจากเด็กด้วยเหมือนกัน
ครับ
หลายสิ่งที่เขาเล่นมาวันนี้เนี่ยมันมันทำให้ผมบอกเฮ้ย มันได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยมันทำให้ผมกลับบ้านไปแล้วผมไปฝึก
ครับ
ไม่ผิดครับที่น้องจุงจะเป็นไอดอลของพี่ถูกต้องแล้ว
ครับ ครับแล้วจุงไอดอลอยากจะบอกอะไรกับไอดอลครับ
ก็ดีใจครับที่วันนี้พี่แมวมาเล่นกีตาร์กับผมทำให้โชว์นี้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ผมยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ
ถ้าอยากจะโหวตให้น้องจุงของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วนะครับพิมพ์ เอส ยี่สิบสาม ส่งมาที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม เชียร์น้องจุงครับขอบคุณมากๆครับพี่แมวและน้องจุงครับขอบคุณครับ
มันไหม
คนมันพี่
ภาพที่เขาโอบไหล่เดินกลับเข้าไปอ่ะมัน มันจะเป็นมันจะเป็นภาพประวัติศาสตร์วันหนึ่งในอนาคตผมมั่นใจเลย
สุดยอดครับ ครับ
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ
โอ
ใค้รยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
อ่า
เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ